แตงกวาในกล่องโฟม ฮากขาวจั๊วะเลยนะครับ ฮากงาม ฮากหลายนะครับ
เบิ่งหน่วยก็หลายแฮง
นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่วยนี่ ใหญ่แล้วนี่ หน่วยใหญ่พอกินก็มีแล้ว เบิ่งดอก อุ้ย ผู้ใดสิทนผสมเนาะ <laughs> คันผสมคือบักแตงโมบ่ทนผสมนี่ หน่วยนี่ นี่
แต่ถ้าผสมได้ก็โอเค
เออ แต่ถ้าผสมได้มันก็สิสมบูรณ์กว่านี้เนาะ
แม่น หน่วยมันก็สิงามไง
แต่ว่าเขามีแมลงผสมให้อยู่แล้วไง ส่วนหนึ่งนะครับ เออ เบิ่ง อู้ นี่ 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 อันนี้มาเติมน้ำเติมปุ๋ยมันอีกรอบ เบิ่งเด้อครับ เบิ่งนี่
มันกำลังเป็นดอกเป็นหน่วย บ่เติมบ่ได้
เบิ่งหน่วยนี่ อุ้ย
นี่พอเก็บแล้วแก่แล้วนี่
ใส่ อู้ หน่วยนี่ มันคือใหญ่อ่อนต้นอยู่หน่วยเดียว
มันเป็นก้อนหมู่ไง
อุ้ย นี่แก่แล้วนี่ เด็ด เด็ดซิมเลยได้ป่ะนี่
ได้ เก็บออกเลย
นี่ นี่นะครับ ได้ผลแล้ว หน่วยแรก เดี๋ยวลองซิมเบิ่งกันเด้อ บ่ได้ฉีดอิหยัง กินได้เลยครับ บ่เคยได้ฉีดอิหยังเลย น้ำก็บ่ได้หดนะครับ บ่เคยได้หดน้ำพอเทื่อ แล้วก็บ่เคยฉีดอิหยังพอเทื่อ เดี๋ยว มัน นี่ครับ นะ
หน่วยหลายแฮง
เริ่มแก่แล้ว เริ่มมีแม่แล้วครับ พอจะเห็น มันเซากรอบแล้ว เพราะว่าหน่วยมันเริ่มแก่แล้วเนี่ย
มันแข็งแรงนะ แล้วมันไงแล้ว
เนี่ย สามหน่วย
นี่หน่วยกำลังแบบ กำลังงามๆเลย
อุ้ย งาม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  นี่นะครับ รอบแรก ถือว่าประสบความสำเร็จเลยแหละครับ คันเห็นส่ำนี้แล้วเนาะ แต่ว่าเฮาบ่คิดว่าน้ำมันสิลดเร็วส่ำนี้นะครับ เพิ่งได้อาทิตย์เดียวนะครับ ดีได้เปิดเบิ่งเนาะ เพราะปกติเป็นเดือนนะครับ จั่งสิได้เปิด อันนี้มันฮ้อน แล้วก็แตงกวานี่ฮากหลายแฮง
มันเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วไง มันต้องให้น้ำดู
อาทิตย์หนึ่ง บ่แม่นอาทิตย์หนึ่งสิได้เติมเทื่อหนึ่งบ่นี่ เติมก็เติมคือเก่าแม่นบ่
แม่น เติมคือเก่า
กับปุ๋ยเอหนึ่งถ้วย
แม่น
เพราะว่าน้ำมันลดลงไป ลงไปหลายแฮงครับ ลงไปหมดเลย
ปุ๋ยเอหนึ่งถ้วย
ปุ๋ยเอหนึ่งถ้วย ปุ๋ยบีหนึ่งถ้วย เพราะช่วงนี้เขายังต้องการน้ำ ต้องการปุ๋ยหลาย เพราะว่าเขากำลังเป็นหน่วย แล้วก็เป็นหน่วยดกพร้อม
ถ้ามันมีปุ๋ยมีน้ำจั่งซี้ หน่วยมันก็สิงามไง หน่วยมันสิสมบูรณ์ เราต้องให้มัน เดี๋ยวอีกสามอัน
หึ
อีกสามกล่อง
พี่ ขึ้นฮอดปลายแล้วพี่ เบิ่ง ให้เบิ่งฮาก หม่องนี้แสงชัดๆนี่นะครับเด้อ นี่ ครับ เดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนเก็บหน่วยอีกเทื่อนึง